เหมือนจะเป็นดาบนะฮะแล้วก็อะไรเอ่ยฟึบ
โอ้
อันนั้นคืออะไรอะและหยุดแล้วครับเอาล่ะเดี๋ยวจะมีอะไรสักอย่างโผล่ออกมาครับระหว่างโซนิกโปเกมอนหรือมาริโออะไรจะโผล่ออกมา
ไม่เอาเลยแล้วนะครับข้อนี้
ตัวช่วยไหมคะตัวช่วยไหมคะ
เอาแหละ
จริงๆตัวช่วยก็ถือว่าน่าสนใจมากเลยนะครับเราจะไม่เก็บไว้ใช้แล้วใช่ไหมฮะเราจะไปเลย
<chuckles>
เรามันสายแบบตายเอาดาบหน้าไง
คุณลองวิเคราะห์ดูก่อนก็ได้คุณลองวิเคราะห์ดูก่อนก็ได้
เอางี้คุณลูซิเน่คิดว่าไงครับ
นี่รู้สึกว่าด้วยความที่มีดเนี่ยมันปาออกไปค่อนข้างไวมากก็เลยนึกถึงโซนิกค่ะ
โอ้โหสุดยอดคิดได้ไงวะ
อา รวดเร็วสายฟ้าน่าจะเป็นโซนิก
ผมมีคำตอบละแต่ผมต้องการพิสูจน์คุณดีโอช่วยทำเสียงปิกาจูให้ผมฟังได้ไหมครับ
เฮ้ย แล้วคนตั้งเยอะตั้งแยะทำไมต้องเป็นผมอะฮะ
ผมรู้สึกว่าคุณดูน่าจะทำได้เพราะว่าคุณมาจากสวงสวรรค์ลองปิกาจูดูครับ
อืม ปิกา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 จู โอ๊ย
โอเคตอบโซนิกครับไปเลยครับขอบคุณมากครับ
<laughs> เอาอย่างงี้นะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวผมติดต่อคนที่พากย์เสียงโปเกมอนให้แล้วกันผมรู้จักอยู่คนหนึ่งพอดีแหมแต่ไม่เป็นไร
ยินดีมากครับยินดีมากครับ
สรุปคุณคิวมอนตอบว่า
โซนิกครับ
โอ้โหรวดเร็วทันใจ
ไม่ใช้ตัวช่วย ยืนยันคำตอบว่าโซนิก
ใช่ โซนิกครับ
เพื่อความตื่นเต้นเร้าใจครับมาริโอไม่ใช่ตัดข้อ3ทิ้งไป
เฮ้ยหมาย
แต่
เฮ้ย
ถึงว่าให้
ถูกหรือเปล่า
เฮ้ย
ที่ให้คุณทำเสียงปิกาจูคือถูกทางแล้ว
อยากรู้ไปดูเฉลยกันครับ เอาล่ะ คุณมาถูกทาง มันไม่เกี่ยวอะไรกับมาริโอแต่มันจะโซนิกหรือปิกาจูและยังไงครับ ทำการหยิบดาบหรือไม่ยังไงเอ๊ะเหมือนมีห่วงเล็กๆตัดไปเจอ
โอ๊ย
<laughs>
คุณฉายภาพตอนเขาปามีดทำไมอะฮะ เขาปามีดทำไมนะฮะโทษที
เขาอาจจะเป็นแฟนเพลงของนักร้องชื่อดังก็ได้ไงที่เขาร้องเพลงทั้งแบบอยากร้องดังๆเพลงนวดเพลงอะไรงี้คุณปามีดคนนั้นน่ะเออ
อ๋อปามี่ผมขอเอฟเฟกต์สักอันหนึ่งให้คุณเดียวนิดนึงครับ
อันนั้นพี่ปลามี
อันนั้นปามี่พาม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 
ปาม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 เย
พาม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 ้
เออ
ช่วยกันเราต้องช่วยกัน
ครับ รู้แล้วแหม
เออ